ร่องรอยทางธรณีวิทยาที่เหมือนเกล็ดพญานาคไม่ได้ถูกเรียกด้วยชื่อนี้เสมอไป ชื่อดังเดิมคือถ้ำกินรี ซึ่งถูกใช้เรียกขานกันมานานหลายสิบปีในหมู่คนท้องถิ่น บันทึกทางประวัติศาสตร์ระบุว่า ชาวบ้านตั้งชื่อตามตำนานกินรีที่อาศัยอยู่บนเทือกเขานี้ และมีความเชื่อเรื่องความอุดมสมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงชื่อเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง เมื่อภาพหินรูปหัวงูยักษ์แพร่กระจายไปทั่วโลกโซเชียลอย่างรวดเร็ว นักวิชาการด้านจิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าพาเรโดเลีย ซึ่งเป็นกลไกที่น่าทึ่งของสมอง สมองมนุษย์พยายามหาความเชื่อมโยงของรูปร่างที่คล้ายกับสิ่งที่คุ้นเคย เช่น หัวงูหรือใบหน้า แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นสิ่งนั้นจริงๆ โครงสร้างหินทรายและหินดินดานเหล่านี้มีอายุประมาณ 70-100 ล้านปี เป็นหลักฐานทางธรณีวิทยาที่เกิดจากการกัดเซาะตามธรรมชาติอย่างช้าๆ ชื่อถ้ำนาทาจึงเป็นเพียงการตีความใหม่ของโครงสร้างโบราณที่เกิดจากความเชื่อในตำนาน และความต้องการในการมองเห็นรูปแบบ การเห็นก้อนเมฆเป็นรูปสัตว์ หรือเห็นใบหน้าบนปลั๊กไฟ ก็คือกลไกเดียวกัน ที่ทำให้เห็นถ้ำนี้เป็นพญานาคอย่างชัดเจน การเปลี่ยนชื่อในยุคดิจิทัล จึงแสดงให้เห็นถึงพลังของตำนานสมัยใหม่ ที่สามารถสร้างเรื่องราวใหม่ ทับซ้อนประวัติศาสตร์ดั้งเดิมได้ในเวลาอันรวดเร็ว